สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาบอกพี่ๆนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้รถเลยนะครับ ไม่ได้จับรถเลยไม่ได้ขับเลย เราควรมีวิธีการดูแลอะไรเขามั่งนะครับ แล้วก็ก่อนกลับมาใช้รถนะครับ เราควรเช็คตรงไหนมั่งนะครับ ก่อนที่ทำการเปิดฝากระโปรงนะครับ อยากให้พี่ๆนะครับช่วยกันดูนิดนึงนะครับ ว่าในห้องเครื่องเรานะครับ ที่เราจอดรถทิ้งไว้นานๆน่ะ มีบรรดาพวกหนู พวกสัตว์มีพิษพวกงูต่างๆอะไรมาทำรังหรือเปล่านะครับเพราะผมบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดมีหนูนะครับ หนูพวกนี้นะครับค่อนข้างที่จะชอบกัดสายไฟนะครับ ซึ่งเวลาทำให้พี่ตรวจเช็ครถและพี่เกิดสตาร์ทรถทำให้เกิดแผงวงจรช็อตได้เลยนะครับยังไงก่อนที่จะทำอะไรนะครับ ดูห้องเครื่องนิดนึงว่าห้องเครื่องเรานะครับ มีพวกหนูพวกแมวพวกงูพวกหมาอะไรพวกสัตว์ต่างๆ มาหรือเปล่านะครับ ถ้ามีก็ทำการไล่ก่อนนะครับ อย่างแรกนะครับ เราควรเช็คจากแบตเตอรี่นะครับ หรือขั้วบรรจุไฟนะครับ จริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่ไม่ใช้รถเลยนะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้สตาร์ททิ้งไว้สักนิดนึง ครั้งละสิบนาทีนะครับ ประมาณอาทิตย์ละประมาณสองวันกำลังดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันอาทิตย์หรือวันศุกร์นะครับ สตาร์ทครั้งละสิบนาทีนะครับ ควรควรสตาร์ททิ้งไว้นะครับ เพื่อป้องกันแบตตัวนี้เสื่อมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าพี่ไม่ใช้รถเลย พี่ต้องไปต่างประเทศหรือจะแบบมีเหตุผลที่ไม่ได้จับรถคันนี้เลยสามถึงสี่เดือนนะครับ แนะนำว่าผมให้พี่ถอดขั้วแบตออกได้เลยนะครับ แล้วก็หาผ้ามาปิดไว้นะครับกันขั้วแบตพอ spark นะครับ แต่แบตเตอรี่เราไม่ต้องเอาออกนะครับไว้ในนั้นได้เลยแค่ถอดขั้วแบตออกนะครับที่สองนะครับ เช็คของเหลวต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรก น้ำหม้อน้ำนะครับ ว่าอยู่ในระดับที่สมบูรณ์หรือครับ ไม่อยู่ระดับต่ำไปหรือเปล่าครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าพี่ทิ้งไว้นานๆจริงนะครับ ทิ้งไว้มา สามสี่ เดือนนี้ผมกล่าวไปนะครับทั้งที่เดือนยังไม่นานเท่าไหร่นะครับ พี่สมมุติว่าพี่ทิ้งเป็นปีนะครับ พวกของเหลวต่างๆ เขาจะเสื่อมสภาพครับ ถ้าพี่จะกลับมาใช้ผมแนะนำว่าให้พี่เปลี่ยนใหม่ทั้งเซตเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเบรกนะครับ ทุกอย่างนะครับของเหลวต่างๆ เปลี่ยนใหม่ได้ก็ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้นานถึงขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ใช้แค่ประมาณเดือนสองเดือนนะครับ เราก็เช็คเบื้องต้นได้เลยครับว่าอยู่ในระดับที่ต่ำหรือเปล่านะครับ อย่างที่สามนะครับ ยางรถยนต์นะครับ ก่อนที่พี่จะนำมาจอดนะครับ พี่ควรเติมยางรถยนต์เพิ่มประมาณ ห้าถึงสิบ ปอนด์นะครับ ถ้าเป็นรถเก๋งทั่วไปนะครับ จะเติมอยู่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสอง นะครับ ถ้าพี่จอดทิ้งไว้ประมาณแค่ สามถึงสี่ เดือนนะครับ คิดว่าไม่นานนะครับ ก็ควรเติมประมาณสักเพิ่มสักห้าปอนด์ เป็นประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด นะครับ แต่ถ้าพี่คิดว่าพี่ทิ้งไว้เป็นปี อ่ะ ผมผมบอกเลยว่าพี่ควรเติมมา สี่สิบถึงสี่สิบห้า ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเป็นไปได้นะครับ แนะนำให้วอร์มยางทุกหนึ่งอาทิตย์นะครับ เอาไปวิ่งสักนิดนึงนะครับ เพื่อป้องกันยางแตกแรงงานเวลาเขาโดนกดทับนานๆนะครับ นี่ แต่กลับมายังไงนะครับ ก็ควรเช็คยางนิดนึงนะครับ ว่ายางเราอยู่ในสภาพว่ายางแตกแรงงานหรือเปล่านะครับ สภาพยางใช้ได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าใช้ไม่ได้นะ แนะนำให้ควรเปลี่ยนเลยนะครับ ไม่ควรฝืนใช้มันนะครับ ต่อไปนะครับ คือสภาพตัวรถ สภาพตัวรถที่นี้ผมหมายถึงกรณีถ้าเกิดพี่จอดทิ้งไว้นานๆนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าสิ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าพี่จอดไว้กลางแจ้งคือบรรดาพวกของของเหลวที่มันมีพวกกรดต่างๆ เช่นขี้นก ถ้าสีรถยนต์โดนขี้นกนานๆนะครับขี้นกเขาจะมีกรดนะครับเขาจะกัดพวกสีรถต่างให้สีด่างผุพองได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าพี่จอดทิ้งไว้นานๆนะครับพี่ควรหาผ้ามาคลุมนิดนึงครับเพราะป้องกันการโดนแดดเลียนะครับทำให้สีจืดจางนะครับ โดนฝุ่น หรือแม้ทั้งขี้นกได้นะครับ จบไปแล้วนะครับ การดูแลรถนะครับ ที่เราไม่ได้ใช้รถนานๆนะครับ เราควรดูแลอะไรมั่งนะครับ สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับช่วยกันกดหัวใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็รอชมนะครับว่าคลิปหน้าผมจะมาพูดถึงประเด็นอะไรมั่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ